นะครับในเรื่องของความปลอดภัยในการที่จะ จัดการให้ท่าน ได้ท่องเที่ยวอย่างอุ่นใจได้ปลอดภัยนะครับรถทุกคันนะครับ หลังจากส่งเจ้าหน้าที่เสร็จส่งท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนักท่องเที่ยวนะครับไปผ่านการล้างเช็ดทำความสะอาด รวมถึงอุปกรณ์จับต้องทุกชิ้นทุกอย่าง
ขึ้นเหนือขึ้นเขาแอ่วดอยตุงเจียงไฮ้
นะครับเรามีการผ่านระบบ UV เพื่อฆ่าเชื้อ
ชมดอกไม้สวยวิถีชนเผ่า
นะครับเพราะนั้นแล้วเที่ยวดอยตุงอุ่นใจปลอดภัยจากโควิดนะครับ
ในงานสีสันแห่งดอยตุงหนาวนี้นะครับ
ความปลอดภัยของท่านคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเรานะครับ เราใส่ใจเราดูแลท่านนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสถานที่ของเรามีการเว้นระยะในการให้บริการ ท่านนะครับ เราจะเข้าทำความสะอาดแต่การจัดการของเราและการจัดการเรื่องการฆ่าเชื้อทุกอย่างเราจะไม่ให้กระทบถึง
ชวนไปแอ่วเหนือ แอ่วเจียงไฮ้ ชมดอกไม้สวย ถ่ายรูปรัวๆกันตีดอยตุงนะครับ
ความสุขของท่านไม่ให้กระทบถึงความ
ในงานสีสันแห่งดอยตุงครั้งที่ 7โดยมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์
ที่ท่านเข้าได้เข้ามาท่องเที่ยวนะครับ เราจะไม่ให้กระทบท่าน แต่เราจะแฝง
ร่วมกับ
เข้าไป
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับ
มาตรการป้องกันของเราเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเท่าตัวจากมาตรการ
ในเทศกาลส่งความฮัก
ปกติ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้
ความสนุกและความอบอุ่นในลมหนาว
นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ ดอยตุงเที่ยวได้นะครับเชียงรายเที่ยวได้ปลอดภัยครับ
ในช่วงระหว่างเดือนธันวาคม 2563 ไปจนถึงเดือนมกราคม
ทางผู้ว่าราชการทางพ่อเมืองของเราก็ได้ออกมาการันตีแล้ว
2564 เนอ
ว่าเชียงรายปลอดภัย 100%ครับ วัฒนธรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมการกินที่แตกต่างกันนะครับ เราจึงมีการจัดให้แสดงเพื่อที่จะอนุรักษ์ ไว้นะครับ ซึ่ง ปกติเราก็ไม่สามารถที่จะไปดูได้ง่ายนักนะครับ ในเรื่องของการแสดง เพราะว่าแต่ละชนเผ่าก็จะมีเทศกาลฤดูกาลเขาจะแสดงในช่วงที่มีเทศกาลสำคัญเท่านั้นนะครับแต่วันนี้
ครับผมแล้วนะฮะเราก็มาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้คือดอยตุงนะฮะวันนี้มาแอวงานสีสันดอยตุงนะก็ช่วงธันวามกรานะครับ ท่านมาแอวงานดอกไม้ที่เชียงรายแล้วนะครับ อย่าลืมเลยขึ้นมาแอวที่ดอยตุงนะครับ เพราะว่าปีนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับ ท่านพร้อมยังพร้อมยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่าครับเชิญครับ แอวงานเทศกาลดอกไม้งามเจียงไฮ้และงานมหกรรมดอกไม้อาเซียนแล้วนะครับ ชวนกันออกเดินทางไปต่อตีดอยตุงนะครับ ไปแอวเจียงไฮ้ ในรายการเทศกาลสีสันแห่งดอยตุงครั้งที่ 7ท่ามกลางธรรมชาติ และความหลากหลายทางวัฒนธรรมตีดอยตุงครับ สนุกสุขใจกับนานากิจกรรมส่งท้ายปลายปีมากมายรอทุกท่านอยู่นะครับ เพลิดเพลินกับกาดชนเผ่านะฮะ ถนนคนเดินสายวัฒนธรรมตี้สูงที่สุดในประเทศไทย อิ่มอร่อยกับเมนูอาหารก๋านกิ๋นตี้หายาก ส่งต่อกั๋นในครอบครัวปี้น้องของชนเผ่าจากรุ่นสู่รุ่น รวมทั้งก๋านช้อปปิ้ง งานมือผลผลิตจากหัวใจ๋ รื่นรมย์ท่วงทำนองของดนตรีและก๋านแสดงพื้นบ้านของปี้น้องชาติพันธุ์บนพื้นที่สูง
เราอยู่บนดอยสูงเสียดฟ้า มีหมอกหนาทุกวัน เชิญคุณมาเที่ยวบ้านฉัน ดินแดนในฝันของเรา สวัสดีดอยตุง สวัสดีเมืองไทย ยินดีต้อนรับด้วยหัวใจ จากหัวใจดอยตุง เราอยู่บนดอยสูงเสียดฟ้า มีหมอกหนาทุกวัน เชิญคุณมาเที่ยวบ้านฉัน ดินแดนในฝันของเรา สวัสดีดอยตุง สวัสดีเมืองไทย ยินดีต้อนรับด้วยหัวใจ จากหัวใจดอยตุง สวัสดีดอยตุง
สวัสดีครับ
สวัสดีเมืองไทย ยินดีต้อนรับด้วยหัวใจ จากหัวใจดอยตุง จากหัวใจดอยตุง จากหัวใจ ดอยตุง
แล้วก็ทำเวิร์กช็อปประดิษฐ์ประดอยงานแฮนด์เมดครับ ก็ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 18 นาฬิกา ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ ณ โครงการพัฒนาดอยตุงพื้นที่ทรงงาน อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ ที่จังหวัดเจียงฮาย แล้วก็ที่นี่นะฮะ เฮาทดลองความสามารถได้นะครับ นั่นก็คือฟอร์มูลาม้งหรือล้อเรือไม้ของพี่น้องชาติพันธุ์นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ 50 บาทนะฮะ ต่อหนึ่งท่านนะครับ รับรองว่าทุกอย่างนะครับ มีอุปกรณ์สนับเข่า สนับแขน แล้วก็หมวกกันน็อกพร้อมนะครับ รับรอง แล้วก็ได้รับการแนะนำอย่างดีนะฮะ จากเจ้าหน้าที่ตรงนี้นะครับ เอาละฮะ พร้อมหรือยังครับ เราไปกันเลยนะครับ
ถีบซ้ายไปขวา ถีบขวาไป
วันนี้เพจคนเหนือ ขออาสาพาท่านไปเยี่ยมชมกิจกรรมที่งานสีสันดอยตุงดังนี้นะครับ เฮาไปชมกาดชนเผ่า ถนนคนเดินสายวัฒนธรรมชนเผ่าตี้สูงที่สุด ฟินกับชิมช็อปไปกับอาหารชนเผ่านะครับ และก็สินค้าแฟชั่นงานมือชาวไทยภูเขาแบบดั้งเดิมและแบบประยุกต์ เพลิดเพลินไปกับโชว์การแสดงและการละเล่นของพี่น้องชาติพันธุ์ชนเผ่าตี้หาดูได้ยาก ชมดอกไม้เมืองหนาวนับร้อยพันตี้สวนแม่ฟ้าหลวง และกิจกรรมเวิร์กช็อปสร้างสรรค์ของขวัญจากใจหื้อคนตี้ฮัก อาทิเช่น ปั้นเซรามิก การ์ดดอกไม้แห้ง พรมหญิงจากเส้นใยพลาสติกรีไซเคิลนะครับ ครับ แล้วก็ตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นกาดชนเผ่านะฮะ มีของพี่น้องชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงนะฮะ ซึ่งเปิ้นได้เอามาวางขายที่นี่เป็นกาดนะฮะ
เดี๋ยวมาเอานะ
กาดจาวดอยนะครับ กาดจาวดอยที่บนดอยตุงนี่นะครับ แล้วก็ที่ผมอยู่นี่ก็คือข้าวหนุกงานะครับ ข้าวหนุกงาเนาะ ครับ ข้าวหนุกงาก็เป็นอาหารพื้นเมืองของพี่น้องบนดอยนะครับ ก็อร่อยดีนะ เดี๋ยวเรามาจิมกันดีกว่าครับ ข้าวหนุกงาทำมาจากหยังครับ
ข้าวใหม่ค่ะ ข้าวใหม่งากับงาค่ะ
อ๋อ กับงาเหรอ
เจ้า
แต่งาหยังตี้ใจ๊นี่
งาขี้ม่อนค่ะ
งาขี้ม่อนเหรอ
ค่ะ มันจะลำๆ เองค่ะ
อ๋อ เอาตากแดดออก
บ่ได้ตากเจ้า ข้าวมันนึ่งเสร็จแล้วก็เอามาปั้นเป็นก้อนเป็นก้อน ก็รีดๆ เลยเจ้า
รีด
เจ้า
เอากินก็ต้องเอาย่างไฟล่ะ
เจ้า เอามาย่างก็ได้เจ้า เพราะว่าข้าวมันสุกแล้วค่ะ
สุกแล้ว
เจ้า ครับผม นึ่งสุกแล้ว อันตี้มาย่างนี่คือมันฮ้อนๆ นะเจ้า
และก็ปิดท้ายทริปท่องเที่ยววันนี้นะครับเฮาพากันไปไหว้พระ พระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ และเก่าแก่ตีพระธาตุดอยตุง พระธาตุคู่นะครับ ซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของท่านที่เกิดปีกุน ได้สักการะบูชาไหว้สากัน และปิดท้ายก่อนครับวันนี้ด้วยการชมวิวยอดเขา 180 องศานะครับ กันที่ จุดชมวิวของวัดพระธาตุดอยตุงครับผม ครับท่านครับก็ทริปนี้นะครับก็เป็นทริป สีสันบนดอยตุงนะฮะก็เขาได้เริ่มต้นที่พระตำหนักดอยตุงแล้วก็ชมกิจกรรม ต่างๆนะครับ ก็ช่วงเทศกาลสีสันบนดอยตุงนะครับ ของพี่น้องชาติพันธุ์บนดอยตุงแห่งนี้นะครับ แล้วก็เฮามาสิ้นสุดที่ พระธาตุดอยตุงที่นี่นะครับ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับสวนรุกขชาตินะครับ แล้วก็ที่นี่พระธาตุดอยตุงก็ มานมัสการองค์พระธาตุนะฮะซึ่งองค์พระธาตุตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการบูรณะปฏิสังขรณ์อยู่นะครับ ก็ได้เปิ่นใจผ้า คลุมผ้าเหลืองคลุมอยู่นะฮะก็อาจจะไม่ได้เห็นองค์พระธาตุตัวจริงเพิ่นนะฮะแต่ว่าที่สำคัญคือเฮามาได้ชม วิวทิวทัศน์นะครับ 360 องศานะครับบนพระธาตุดอยตุงเนี่ยฮะมีให้หมู่เฮานักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาชมวิวอยู่ตรงนี้แล้วก็มาเช็คอิน แล้วก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับทุกท่านครับหนาวนี้นะฮะมาแอ่วจังหวัดเชียงราย ช่วงเทศกาลดอกไม้งาม มหกรรมอาเซียนตัวดอกไม้งามตัวแล้วก็อย่าลืมเชื่อมต่อแล้วแวะมาตี ของการท่องเที่ยวกิจกรรมสีสันบนดอยตุงตีนี้นะครับ สวัสดีครับ